สวัสดีค่ะเราชอบเป็นคุณนะคะวันนี้จะมาทำกิจกรรมของพี่กวางน้อยนะคะไปกันเลย แต่ก่อนเลยนะคะเป็นนะคะชื่อว่า นกเอื้องน้อยนะคะ พี่กวางน้อยคนแรกนะคะจะให้หนูเป็นแบบของพี่เหมือนกันนะคะที่ค่ะเนี่ย
เหมือนกันแบบไหนคะ บอกครูด้วยค่ะ
มันเหมือนกันแบบ วงกลมนะคะ นี่เลยนะคะอย่างแรกคือกระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะเป็นทรงกลมตรงนี้นะคะ อืม แล้วก็เทปเกาก็เป็นทรงกลมเหมือนกันนะคะ เทปเกาเป็นทรงกลมกันนะคะนี่เลย ต่อมาขวดน้ำก็เป็นทรงกลมกัน นี่ค่ะ กิจกรรมแรกของพี่กวางน้อยก็เสร็จไปแล้วนะคะ
อ่ะไหนอะลักษณะที่ต่างกันล่ะคะ
ลักษณะที่ต่างกันนะคะ ก็มี นี่นะคะตุ๊กตา
ตุ๊กตามันทำไมคะ
ตุ๊กตามันใหญ่นะคะ
อืม
แล้วมันไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
อันนี้เหมือนกัน ค่ะไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดอะไรแบบนี้มันจะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ไม่เหมือนกัน ตัวกลมแต่ว่าให้มัน ให้มันใหญ่เกินไปที่จะเหมือนกันนะคะ
อืม อันไหนลักษณะนิ่มกับแข็ง
นี่คือลักษณะแข็งนะคะลองจับ อันนี้ก็คือลักษณะแข็ง นี่ก็คือลักษณะแข็ง ค่ะ นี่คือลักษณะนุ่มนะ
อ่ะ ต่อไป
อันนี้ก็คือลักษณะนุ่มนะคะ
อ่ะ กิจกรรม กิจกรรมที่สองให้ทำอะไรคะ
กิจกรรมที่สองนะคะพี่กวางน้อยนะคะ
ค่ะ วันนี้น้องพิมจะมา
จะให้หนูอ่ะ
บอกพัฒนารูปทรงค่ะ อันนี้คือวงกลม อันนี้คือวงกลม อันนี้คือสี่เหลี่ยม อันนี้ก็คือสี่เหลี่ยม อันนี้แปดเหลี่ยม
โชว์ด้วยค่ะ โชว์ชัด ๆ
อันนี้ดาว อันนี้รูปทรงวงกลม
ดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง
หมด แล้วค่ะ
นาดาจันทราชมาทำกิจกรรมก็ค่ะหนูชื่อสี่เหลี่ยมถังแม่สี่เหลี่ยม ส้มวงกลม ลูกบอล ถังแม่สี่เหลี่ยม ตุ๊กตานิ่ม ส้ม
สวัสดีค่ะวันนี้แมมมี่จะมาทำกิจกรรม
จับจับคู่
จับคู่ค่ะ
แล้วก็รูปทรง
รูปทรงนะคะ
ค่ะ ลูกบอลเป็นทรงอะไรคะ
เป็นทรงวงกลมค่ะ
อืมค่ะ
นมกล่องเป็นสี่เหลี่ยมค่ะนี่ก็สี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้วงกลมค่ะ
ตรงก้นมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อือหือ แล้วกล่องสีอะลูก
กล่องสีสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วนี้ก็วงกลมค่ะ
จานทำมาจากอะไรอะคะ
ทำมาจากพลาสติกค่ะ
โอ้เก่งจัง แล้วตัวนี้อะ ใช่พลาสติกไหมคะ อันไหนเป็นกระดาษ
ทำมาจากยางค่ะ
อ๋อยางเหรอค่ะ อันไหนมาทำมาจากกระดาษอะคะ
นี่ค่ะ
อ๋อ แล้วกล่องนมอะคะ
นี่ค่ะ
ทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากกล่องค่ะ
กล่องกระดาษใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อื ม
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ชื่อชื่อเด็กชายรัชกิจอายุนะคงชื่อเล่นชื่อน้องอีกครับ กลางไม่เลือกสองสี่เหลี่ยมครับ
เหมือน
เหมือน กับตัวต่อ
มีรูปทรง
ลองสี่เหลี่ยม มาอีก ของเล่นไซเลนเฮด มันแข็งแข็ง
มีลักษณะแข็งครับ ต่างกับ ต่างกับ
สากับ แก้ว วงกลม
นิ่ม มีลักษณะนิ่มครับ
นี่ครับ
อะไรเอ่ย
ทรงกลม
ไหนชูสิคะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องว่าจะมาทำกิจกรรมนะคะ
มีอะไร โอเค
ฮะอันนี้มันเป็นทรงกลมนะคะอันนี้มันคือส้มค่ะอันนี้มันคือลูกบอลอันจิ๋วค่ะ อันนี้มันลักษณะนิ่มค่ะ มันคือตุ๊กตาค่ะหมีค่ะอันนี้มันลักษณะแข็งค่ะ ค่ะ อันนี้มันคือแตงโมค่ะ
น้องไนท์คะสิ่งของที่น้องไนท์เตรียมที่มีลักษณะเหมือนกันมีอะไรบ้างคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ นี่คือ power bank
ค่ะ อีกอย่างหนึ่ง
นี่กระดาษ
โอเค และต่อไปสิ่งของที่มีรูปร่างลักษณะที่ไม่เหมือนกัน อ่ะ นี่ค่ะ ไหนเตรียมอะไรไว้บ้างเอ่ย
อันนี้ ขวดกินน้ำ
อ่าขวดน้ำ
อันนี้ของเล่น
อันนี้ของเล่นเป็นตุ๊กตาใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ อันจะมาเยี่ยมของเล่นของใช้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มันนี่จะมาทำของเล่นกับของใช้ค่ะ อันนี้ของเล่น อันนี้ของใช้ อันนี้ของใช้ อันนี้ อันนี้ของเล่น อันนี้ของใช้ อันนี้ของเล่น อันนี้ของใช้ อันนี้ของเล่น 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 อันนี้ก็ของใช้ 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 อันนี้ของใช้ อันนี้ก็ของใช้ อันนี้ของเล่น อันนี้ก็ของเล่น อันนี้ของเล่น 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 อันนี้ของใช้
อันนี้คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย เป็นของเล่นหรือของใช้คะ เป็นของเล่นหรือของใช้ เป็นของเล่นหรือของใช้ เอาวางเลยค่ะ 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 ต่อไปอีกหนึ่งชิ้นค่ะ มีอะไรต่อไปอีกหนึ่งชิ้นค่ะ มีอะไรบ้าง คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ยอ่ะของเล่นอ่ะวางเลยค่ะอ่ะวางอ่ะของเล่นอ่ะวางเลยค่ะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ อ่ะคืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย แก้วอะไรเอ่ย คือของอะไร คือของแก้ว คือของอะไร ต่อไป ต่อไป ไปเอ่ย ต่อไป ของเล่นหรือของใช้คะของเล่นหรือของใช้คะ ของเล่นหรือของใช้คะวางเลยค่ะ วางเลยค่ะ วางเลยค่ะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปอะไรเอ่ย ต่อไปอะไรเอ่ย อ่ะของเล่น อ่ะของเล่น อ่ะ ก็คือของ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจะมาทำกิจกรรมนะคะ
แยกสิ่งของของเล่นกับของใช้นะคะ ของเล่นให้วางฝั่งนี้นะคะ ของใช้ให้วางฝั่งนี้ เริ่มค่ะ
นี่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จัดให้มันเรียบร้อยค่ะ ของใช้อยู่ตรงไหนของเล่น
วันนี้เราจะมาแยกหมวดหมู่กันนะคะ ระหว่างของเล่นกับของใช้อ่ะ อันนี้คือของเล่นหรือของใช้คะ
ของใช้
ของใช้นะคะ อันนี้ของเล่นหรือของใช้คะ
ของเล่น
ของเล่น อันนี้ของเล่นหรือของใช้คะ
ของเล่น
ของเล่น แล้วอันนี้ของเล่นหรือของใช้คะ
ของใช้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ของเล่นหรือของใช้คะ
วันนี้น้องยูจะมาแยก
ของเล่น
โอเคค่ะ
ของใช้กับของเล่นค่ะ อันนี้คือของใช้นะคะ อันนี้คือของใช้ อันนี้ก็คือของใช้ ของใช้ ที่บอกก็คือของใช้ ของเล่น เตารีดของเล่น ฟองสบู่คิตตี้ เครื่องคิดเลข ป๊อปปีกอันใหญ่ หมดแล้วค่ะ ยัง
แยกของใช้กับของเล่นค่ะ
นอนนะคะก็ให้หนูเรียกของใช้ของเล่นนะคะ
อันไหนของเล่นของใช้
หนูจะเรียกของเล่น
อ่ะ
ของเล่นนะคะ
ของเล่นวางไว้บนโต๊ะเลย
ของเล่นวางไว้บนโต๊ะนะคะ ของเล่นจะวางไว้กับแมวโอเล่นะคะ
ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นค่ะ
ของเล่นจะวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ อืม เล่นต่อมา
อันไหนของเล่นอีกคะ
หมดแล้วนะคะ
ตุ๊กตาของเล่นไหมคะ
ตุ๊กตาเป็นของเล่นนะคะ
อ่าวางไว้บนโต๊ะค่ะ
ว่ามันคืออะไร นี่เลยของเล่น
ที่เหลือเป็นของใช้อะไรบ้างไหนบอกครูสิ
ที่เหลือนะคะ มอนะคะของใช้นะคะมออันนี้นะคะ
อ่า อันต่อไปเลยค่ะ
แล้วอันนี้ได้นะคะ
ชิ้นต่อไปค่ะ
ถ้าเรามาชิ้นต่อไปนี่จะของใช้นะคะแต่ว่าเวลาเราเล่นเลยก็จะเป็นแบบนี้ก็อย่างนี้แล้วก็มาเช็ดนะคะ นี่ก็คือของใช้นะคะโอ้ยใส่กระดา ทิชชู่นะคะ ประมาณเทปกาวนะคะสมมติว่าเวลาอะไรแตกใช่ไหมคะ เราก็จะแบบว่าแกะตรงนี้ใหม่นะคะ
ค่ะ ชิ้นต่อไปเลยค่ะ
แล้วเราก็ดึงเอามาแปะขอบของเรา ต่อมาชิ้นต่อไปนะคะขวดน้ำนะคะเราเอาเก็บน้ำได้นะคะ เก็บน้ำแล้วก็สามารถเก็บน้ำได้ด้วยนะคะ และนั่นก็คือของใช้เหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่ของใช้ของมนุษย์นะคะ ของหมาแมวนะคะ ของใช้นี้นะคะสามารถใส่นมให้แมวได้ใส่อาหารเม็ดให้แมวได้และสามารถใส่เขา แบบนี้ให้แมวได้นะคะ
อ่า กิจกรรมที่สามค่ะ เรียงขนาดของเล็กใหญ่ค่ะ
ถ้าต่อมากิจกรรมที่สามนะคะ ขอ เรียงขนาดของเล็กใหญ่ เราจะเริ่มเรียงจาก เล็กไปใหญ่นะคะเริ่มเรียงเลยเอาเล็กไว้ตรงนี้นะคะ
วันนี้น้องยูจะมา เรียงของสูงจากไปต่ำค่ะ สวัสดีค่ะ อันจะมาเรียงลำดับสิ่งของนะคะ ไม่ นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้มันนี่จะมาทำจากเล็กใบใหญ่นะคะ
ครับ
สวัสดีกับกระสือนายอี อันนี้คือตุ๊กตาของกระสือ
อ่าต่อไปคืออะไรคะ
อันนี้คือลูกบอลของกระสือ
ค่ะ ต่อไป
อันนี้คือแก้วน้ำของกระสือ
อ่าอันสุดท้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องว่าจะมาทำกิจกรรมนะคะ
ค่ะ เรียงลำดับนะคะ สิ่งของจากเล็กไปใหญ่ค่ะ เล็กที่สุดอันที่หนึ่งค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ อย่างหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อันที่สอง อันที่สามอันไหนคะ
ใหญ่ นี่ ใหญ่กลางแล้วก็ใหญ่นี่ค่ะบ๊ายบาย
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะบ๊ายบายสวัสดี
อันไหนเล็กสุดคะ
อันนี้ค่ะ
ใหญ่ขึ้นมาอันไหนคะ
อันนี้ค่ะ
อันไหนอีกคะ
นะคะน้องไนท์ต่อไปเราจะมาเรียงสิ่งของหรือของเล่นหรือของใช้ก็ได้นะคะ
อันไหนใหญ่ที่สุดคะ
จากเล็กไปใหญ่ค่ะ
อันนี้ใหญ่
ใช่หรือเปล่า
อันนี้เล็ก
อ่านี่เล็ก อ่า อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง โอเค เรียบร้อยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย
อ้าวแล้วนั่นเขาเล็กอยู่ไหน มัน แบบนี้
คันไหนเล็กสุดครับ นับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เจมก็จะมาให้ดูสิ่งของที่ จี เอ็ม หามานะคะ
แล้วมีลักษณะเป็นไง
สิ่งของแรกก็คือมันมีลักษณะที่เหมือนกันค่ะอย่าง อย่างเช่นกล่องใส่นาฬิกาครับ และก็รูบิกครับจะมาเล่นให้ดูค่ะเป็นแบบนี้หมุน หมุนสีขาวปะคะ นะครับอาชีพ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ต่อไปสิ่งของที่ต่างกันน้องเจเอ็มเตรียมอะไรมาครับ
อืม นี่ค่ะลูกตาค่ะแล้วก็ไมโครโฟนค่ะอัน แล้วก็
เอามาให้ดูก่อนสิครับเอาสิ
แล้วก็แบบนี้อันนี้แล้ว ก็ แล้วก็อันนี้
อันนี้น้องเจมจะมาอะไรครับ มาเรียงขนาดใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า อันไหนใหญ่ที่สุด
อันนี้ใหญ่ ที่สุด ครับ
อ่า เรียงตามลำดับยังไงครับ อธิบายสิครับ
แบบนี้ครับ เป็นแบบ ตามไปสูง จากกลางไปสูงครับ
ไหนลองไล่ขนาดสิครับอันไหนใหญ่อันกลางเล็ก
อันนี้ อันอันนี้ครับก็คือเล็กสุดครับ อันนี้คืออันที่สองอันกลางครับและอันนี้คืออันที่สามที่ ใหญ่ธรรมดาครับ และอันที่สี่ครับ อันนี้เลยครับ
ร้องเพลงให้ฟังด้วยสิครับ
มันก็น่าหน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 า หนา มันเป็นไมโครโฟนครับไมโครโฟนสี
ทอง
ก็คือมีมนต์ตรงนี้ค่ะก็คือมีสกอตเทป
นะครับ
มีสกอตเทปค่ะสองหน้าแล้วก็มีฝาแล้วก็มีจานค่ะ ก็ก็คือสิ่งของเนี้ยมันไม่เหมือนกันเพราะเพราะว่าตุ๊กตาเนี้ยมันนิ่มกว่า ส่วนส่วนส่วนหนังสืออ่ะมันมันเป็นกระดาษ ก็คือเราจะมาแยกประเภทค่ะก็คือเราจะมีสีฟ้าแล้วก็กับสีม่วง แล้วก็จะติดมาเป็นของ ส่วนส่วนส่วนของเล่นคือ ส่วนของเล่นก็เป็นส่วนของใช้ก็เป็นของใช้ของเล่นก็เป็นของเล่นส่วนของเล่นก็เป็นของเล่น อันนี้ก็เป็นของ ส่วนของใช้ก็เป็นของใช้ค่ะส่วนของเล่นก็เป็นของใช้ค่ะส่วนส่วนการของบ้านก็เป็นของส่วนก็เป็นของส่วนนี้ก็เป็นของใช้ค่ะ ก็คือเราจะมาเรียงลำดับ one two three ค่ะก็คือเป็น one two three four ค่ะ